ยกหน้าแบบไม่ต้องผ่าไม่ต้องพักฟื้น เห็นผลทันที ในเคสนี้ของหมอนะคะ ก็เป็นคนไข้ สี่สิบ บวกค่ะ ที่มีปัญหาความหย่อนคล้อยทั่วทั้งใบหน้าเลยทุกคนเห็นไหมตั้งแต่ด้านหนังตาบนลงมาเนาะแล้วก็หน้าแก้มที่หย่อนคล้อยลงมาจะเห็นร่องแก้มค่อนข้างลึกใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ช่วงของแก้มล่างเนี่ยก็จะหย่อนคล้อยลงมาทำให้เห็นร่องน้ำหมาก เริ่มเห็นร่องน้ำหมากค่อนข้างลึกขึ้นแล้วฉะนั้นเคสเนี่ยมีความหย่อนคล้อยทั้งใบหน้าเลย และคนไข้อยากได้วิธีการที่ทำให้เห็นผลแบบรวดเร็ว เห็นผลทันที แล้วก็อยู่ได้นาน หมอก็เลยเลือกการร้อยไหมนะคะ โครงตาข่ายให้กับคนไข้เคสนี้ไป ซึ่งใช้ไปทั้งหมดเนี่ยสิบเส้นนะซึ่งในแต่ละข้างเนี่ยร้อยเวกเตอร์ที่ต่างกันทุกคนจะเห็นนะคะว่าหน้าด้านซ้ายเขาเนี่ยดูมีปัญหาไขมันเยอะกว่า แล้วก็หย่อนคล้อยเยอะกว่าหน้าด้านขวามากๆเลย และหลังร้อยนะคะ ก็จะได้ผลแบบนี้เลย ใครที่มีปัญหาความหย่อนคล้อยและอยากหน้าเด็กแบบเห็นผลทันที และอยู่ได้นานๆ ก็เลือกร้อยไหมได้เลยจ้า ปรึกษาฟรีที่ Anjali Clinic ค่ะ